เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเอง ขณะที่บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินเข้าไปในกุฏิ ก็รับรู้ได้เลยว่า กุฏิที่ผมอยู่นั้น มันต้องเคยมีอะไรมาก่อนแน่ๆ แถมวันนั้น พระทั้งวัดได้ถูกนิมนต์ไปฉันเพลที่ต่างหมู่บ้าน สรุปคือวันนั้นผมได้อยู่กับเณรแค่สองคน ผมกับเณรก็นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อย จนเณรมันเล่าว่า นี่นี่หลวงพี่ รู้หรือเปล่าว่ากุฏิเนี้ยมันมีประวัติ เท่านั้นแหละครับ ผมเลยบอกให้เณรเนี่ยไม่ต้องเล่าขอร้องเลยนะ ซึ่งเณรก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อ ตอนนั้นผมเริ่มใจไม่ดีแล้วครับ พอตกเย็น พระรูปอื่นๆที่ออกไปรับกิจนิมนต์ก็กลับมาที่วัดจนครบทุกรูป ผมทำวัดเย็นวันแรกก็ตามหลวงพี่เข้าไป แกชื่อว่าหลวงพี่โต้ง แกเป็นพระพี่เลี้ยงของผมเอง แกพาผมเข้าไปทำวัด กรวดน้ำอะไรเสร็จสรรพ ก็กำลังแยกกันเข้ากุฏิของตัวเอง อยู่ๆ แกก็พูดขึ้นมาว่า คืนนี้กล้านอนคนเดียวไหม มีใครมานอนเป็นเพื่อนหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบไปตรงๆว่า คืนนี้นอนคนเดียวครับ ไม่มีเพื่อนมานอนด้วย แล้วก็ยิ้มยิ้ม พอแยกกันเข้ากุฏิเสร็จ ผมว่าจะเปิดไฟในกุฏิอ่านหนังสือ แต่หลอดไฟก็ดันขาด ผมก็เลยมานั่งสมาธิแทน เพราะว่าผมบวชแค่เก้าวันเท่านั้น เลยอยากจะทำให้ดีที่สุด จนเวลาราวๆสี่ทุ่ม ผมเริ่มเมื่อย ก็เลยลุกออกไปเดินเล่นที่ระเบียงหน้ากุฏิ เดินไปเดินมา คิดในใจไปด้วยว่า ยังไม่เที่ยงคืนเลย ทำไมมันถึงได้เงียบแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่รู้สึกเสียวสันหลังทุกครั้ง ที่หันหลังให้ความมืด หลังจากเข้ากุฏิไป ปิดประตูใส่กร พยายามเอนตัวลงนอน แต่แปลกที่และก็เป็นคืนแรก แถมเตียงยังเป็นเตียงไม้อีก มันนอนไม่หลับจริงๆ นอนกลิ้งไปกลิ้งมา พอดูอีกทีก็เกือบตีหนึ่งแล้ว คราวนี้ล่ะ ของจริงครับ ในความเงียบนั้น ในหูผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนผิวปากเล่น เสียงลอยมาแต่ไกล ตอนนั้นผมนึกในใจว่า คนบ้าอะไรจะมาเดินผิวปากในตอนดึกๆ สงสัยเสียงลมมั้ง ซึ่งผมก็นอนฟังอยู่ตลอด ผมเริ่มใจไม่ดี ตรงได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เดินเหยียบใบไม้แห้งอยู่หลังกุฏิของผม ตอนนั้นผมเริ่มใจฝ่อแล้วครับ แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าหมาแน่ๆ ไม่งั้นก็ไก่ มันอาจจะเดินมาเหยียบใบไม้ก็ได้ แต่ก็ไม่ต้องให้รอนานครับ อยู่ๆ ก็มีเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆ พูดว่า เปิดประตูให้ที ชัดเต็มหูเลยครับ เหมือนพูดทะลุผนังห้องมาเลย ขนผมเนี่ยลุกยังบอกไม่ถูกจริงๆ เสียววาบไปทั้งหลัง จากนอนอยู่บนเตียง ผมก็ลุกขึ้นนั่งเลยครับ จับไฟฉายไว้ในมือตลอด มือถือก็ชาร์จอยู่ตรงมุมกุฏิ ไม่กล้าลุกขึ้นไปหยิบ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หน้าต่าง เหตุการณ์ต่อเนื่องเลยครับ เสียงกรอบกรอบแกรบแกรบ เสียงใบไม้แห้ง โดนเหยียบอยู่ที่หลังกุฏิ แต่พอเงี่ยหูฟังดีๆ มันไม่ใช่แค่ด้านหลังนะสิครับ คราวนี้ รอบๆกุฏิก็ดังไปด้วย ในหัวผมคิดอย่างเดียวว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ตีหนึ่งตีสองไม่มีใครมาเดินเล่นแน่นอน ผมทนฟังอยู่ตลอด เหงื่อแตกท่วมตัว บทสวดมนต์อะไรผมก็ไม่มี นึกแต่นะโมขึ้นมาได้ พอเริ่มท่อง ข้างนอกก็เริ่มหัวเราะ พอเราหยุดท่อง มันก็หยุดหัวเราะด้วย ผมเนี่ยหลอนจนไม่รู้จะท่องยังไงเลยครับ คราวนี้หนักสุด เสียงเคาะประตูด้านหลัง ดังขึ้นก๊อกเดียวเบาๆ แล้วก็เคาะอีก แต่มันเริ่มดังขึ้น จนผมเห็นประตูเนี่ยมันสั่นเลยครับ ไม่ใช่เสียงหลอนแน่ๆ เพราะกลอนมันสั่งคอดคอดทุกครั้งที่เคาะ แถมชัดเลยครับ ประตูมันผุอยู่ข้างล่าง ผมก็เลยมองผ่านช่องนั้นได้พอดี เห็นข้อเท้าเต็มๆเลยครับ เท้าของคนมันใหญ่มาก ไม่ใส่รองเท้า เล็บตีนนี่ดำปี๋เลย แล้วเสียงนั้นก็ลามมายังหน้าต่างไม้อีก ดังเอียด เหมือนมีคนพยายามเอามืองัดหน้าต่าง เพื่อที่จะเปิดเลยครับ แต่ดีที่ผมใส่กลอนไว้ มันเลยเปิดไม่ได้ ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้จริงๆ พระใหม่ไม่มีอะไรจะท่อง ไม่มีอะไรจะปัดเป่า ถึงมีก็ท่องไม่ได้เพราะกลัวครับ นึกถึงแค่ปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้ว บอกว่าให้ช่วยผมด้วย ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่เหมือนกัน อยู่ๆเสียงเคาะประตู เสียงแงะหน้าต่างก็เงียบไป ได้ยินแต่เสียง เหมือนมีคนเดินออกไปทางด้านหลังกุฏิ บอกตรงๆเลยครับ เกิดมาไม่เคยปอดแหกอะไรขนาดนี้ แค่มือถือที่อยู่มุมห้อง ยังไม่กล้าเดินไปหยิบ แต่ก็ไม่รู้ว่าหลับลงไปได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะนั่งเกร็งจนเหนื่อย แล้วก็หลับไปเอง หลังจากตื่นขึ้นตอนหกโมงเช้า ผมก็เดินไปบิณฑบาต ตอนกลับถึงวัด ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้พระพี่เลี้ยงฟัง ว่าผมเจออะไรมาบ้างเมื่อคืน แกบอกว่าตอนผมพูดว่าไม่มีเพื่อนนอนด้วยคืนนี้ หลวงพี่ก็ว่าแล้วว่ามันต้องมาแน่ๆ ผมก็เลยถามไปว่าแล้วมันเนี่ยคือใครครับ แกก็บอกผมว่าก็คนที่เจอเมื่อคืนไง เป็นผู้ชายใช่ไหม เสียงใหญ่ๆหรือเปล่า เล็บตีนดำด้วยใช่ไหม พอแกถามเสร็จผมนี่ขนลุกเลยครับ ได้แต่พยักหน้า แกบอกผมว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตรงเนี้ยคอมมิวนิสต์เยอะ แล้วลุงคนนี้เป็นสายให้ทหาร เลยถูกพวกคอมมิวนิสต์จับเผานั่งยาง ริมกำแพงบริเวณกุฏิที่ผมอยู่นี่แหละ แกบอกว่าเจอทุกคน ทุกปีเณรบวชใหม่ แต่ไม่นึกว่าพระบวชใหม่เนี่ยจะโดนด้วย อาจเป็นเพราะผมไปพูดว่าไม่มีเพื่อนมานอนด้วย เขาเลยมาหาจะมาขอนอนด้วยก็ได้ หลังจากนั้นแกก็ถามผมว่ายังกล้านอนอยู่ไหม ผมก็บอกไปตรงๆเลยครับว่ากล้าแต่ขอเปลี่ยนหลอดไฟให้ผมหน่อยได้ไหม คือถ้าผมรู้เรื่องก่อน ผมอาจจะไม่กลัวก็ได้ แล้วผมก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วยนะ ถึงจะไม่รู้ชื่อก็เถอะ ได้แต่พูดขึ้นว่า ขออุทิศส่วนบุญให้ลุงขี้เถ้า จริงๆแล้วในช่วงเก้าวันนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจออะไรเพิ่มนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า มาให้เห็นกับมาให้กลัวมันไม่เหมือนกัน ถ้าได้บวชเป็นพระก็จะเข้าใจเองครับ แล้วหากวัดเนี่ยอยู่แถวต่างจังหวัดหรือวัดป่าเนี่ย ก็จะรู้เองว่าของแบบนี้มันมีจริงๆ แต่ผมก็ไม่เคยงมงายนะครับ ผมรักวิทยาศาสตร์ แต่ผมก็เชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณเช่นกันครับ